กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีครับผม ซึ่งการที่ผมจะใช้ก็บาวพานป่าที่ถูกปลูกครับผม ที่ที่ผมจะใช้ก็มีหมวก มีดูดแทมเบอรีน แปลนครับผม ไปเริ่มกันเลยครับผม ตัวนี้มันเคยเก่งมากเลยนะ ความสามารถมันติดดีมากเลย แต่ผมจำไม่ได้แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าความสามารถไหนมันติดดี สิบวิแหละจะไม่ใช่จะสิบวิไอสัตว์ เฮ้ย อะไรเนี่ยเจ็ดปี อยากได้วะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวได้เป็นคนแรกครับผม ตานี้เจอ
ต้อนรับสู่
อะไรวะ
สร้างเมืองใหญ่
เอ้ย เล่น เลนา ไนท์ว่ายน้ำ กูอ่านถูกไหมวะ ไอ้เหี้ย ทอยสิบครับผม แต่ออกสิบสองไม่เป็นไรครับ ได้อยู่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างสามหลังครับผม ทอยสอง สวย ว้าไปตรงนี้ครับผม สร้างสามหลังครับผม สวยแปนติดครับผม
สามารถเลือกราคาที่จะเปิด
ทอยสิบเอ็ดแล้วกัน
ขยายสองแท่งสำเร็จ
สวยไหม โอ้ ทอยที่เจ็ดไอ้เหี้ย โอ้แปนไม่ติดด้วย ตัววิกเตอร์เหรอ ตัวนี้ ไม่รู้ว่ะ โอ้โห ดูดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ ของผมกี่เปอร์เซ็นต์วะ เก้าสิบเหมือนกัน เออ อะไรวะ ยกเว้น จี้ยกเว้น
เมืองถูกยึดไปแล้ว
อย่าไป จี้ยกเว้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ติดดีจังวะ อะไรวะเนี่ยตัวมัน กูงงว่ะ <laughs> ดูดกูสวย
สองแท่งสำเร็จ
โอ้โห สิบสี่ล้าน ยัดเข้ แพงชิบหาย อย่าตัดการนะ เอ้ย สวย นึกว่าจะออกห้าตกใจ ให้ทอยสิลูก อ๋อ อะไรวะ งงความสามารถตัวเองไอ้เหี้ย <laughs> ทอยสองแล้วกัน ออกสิบ สวย แบน โอ้โห ไม่วิ่งเลยไอ้สัตว์ พอเร็วๆสิ ติดเกาะมีออกเกาะไหมมีวะ ออกเกาะมันกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้สัสกูดูหน่อยแปดสิบอู้เยอะกว่าผมเลย โอ้ผมแค่หกสิบห้าเองนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ดูดกูใช่ไหม โอเค ว่าจะดูข่อย สี่ ผมนั่งงานทอยสองนะเมื่อกี้แต่ออกสี่ แปนสวย ไอ้เหี้ย ทอยเหลือสิบพ่อนม
แล้ว
จะทอยอะไรวะคิดอะไรไม่ออกครับทอยสิบสองไปเลย ออกห้า ว้ายกูแรงชอบเลย
รถไฟใต้ดิน
สร้างสามหลังครับผมสวย แปนติดแค่สองครั้งเอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยเร็วสิ โอ้ย เก้า ไอ้เหี้ยดูดกูชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว เอ้ยป้องกันป้องกันไอ้เหี้ย เหี้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์สวย เลือกว่าภายในแถว อืม ตรงนี้แล้วกัน น่าสร้างสามหลังวะกลัวไอ้เหี้ยกลัวแม่งจะติด แล้วมันตกหลุมดำนี่ก็ตายเลยนะ มันจะวาร์ปเหรอหรืออะไร โอ้โหแล้วแม่งเด้งรัวๆเลยมึงเห็นไหมไอ้เหี้ยเด้งมาปึ๊บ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 ไอ้เหี้ย นี่ทอยบ่อยชิบหาย โอ้ยมึงอยู่แถวนั้นตลอดไปเลยนะเดี๋ยวกูจะไปดูดมึงเอง มันไม่ทอยบ่อยมากเลยนะ ของกูแม่งทอยแค่ครั้งเดียวไอ้เหี้ย อะไรของมันวะทอยมันตกหลุมตัวเอง ทำเพื่ออะไร เพื่อคูณเมืองตัวเองนี่เหรอ หรืออะไร What the fuck อะไรวะ โอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตกแลนด์มาร์คจะดูดจะอัญเชิญกูมาอย่างนี้เหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ว่ามันทำเหี้ยอะไรไอ้สัสยอมไปยอมไปไอ้เหี้ย แม่งใครจะจ่ายไว้ไอ้เหี้ยร้อยกว่าล้านไอ้เหี้ย เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วครับผม จะเล่นเป็นคนแรกครับผมตอนนี้เจอดาร์คเลนครับผม ตัวเก่งไรสัตว์เดี๋ยวกูตบให้คว่ำเลย ทอยสิบสองครับผม ออกหก ได้ไหมวะ มันดีไหม โอ้โห แป้นไม่ติดเลย ทอยสี่ สวยออกห้า แป้นติดนะลูก โอ้โห ไม่แหลนเลยไอ้สัส อืม จี้มันนี่ ไม่รู้จักเลยความสามารถอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าแป้นนี้น่าจะเทพมากเลยนะ ยังไงคนใช้อยู่ ดับเบิลสอง
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองแท่งสำเร็จเก้า
เก้า
ตาฉันแล้ว
ห้า ก็ร่างกายจะทอยเป็ดที่ถ้าจะเสือกออกห้า โอ้โห มันได้ทอยยังบ่อยกูได้ทอยแค่ครั้งเดียว เฮ้ย มึงเจอกู เดี๋ยวมึงรอ เดี๋ยวมึงรอ ทอยสีให้ได้ลูก สวย ดับเบิลด้วยนะ ดับเบิลด้วยนะ มาตรงนี้ครับผม ดูไปข้ามมาทางพี่มีน้อง ดูดครับผม ติดหมวกครับผม ไปเมืองตัวเอง ครับผม ปั๊บ ภายในแถว ตรงนี้แล้วกัน แปนติดนะลูก แปนติด สวย
สามารถเลือกอาคารที่จะเหมือนได้
อืม ทอยเจ็ดแล้วกัน คิดอะไรไม่ออก สวย วาร์ปได้ไหม วาร์ปไปตรงเมืองตัวเอง เอ้า เอ้ย ไปได้วะ ดูดมันดิลูก ดูดมัน สวย เอ้า <laughs> สวย ไอ้เหี้ยเลย ย้ายภายในแถว ตรงนี้แล้วกัน นี่ วาร์ปไปตรงเดิม ตูดปืด หมดยาง หมดมุดยาง ไอ้สัตว์ แต่ผมไม่มีตัดการนะ
เจ๋งอะ
ได้ทอยอีกไหม หมดมุกยางกู หมดแล้วเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
จี้เลยของมันวะ สปริงไดโน
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบสองครับผม ต้องดูให้ได้ลูก ต้องดูให้ได้
ตาฉันแล้ว
เจ็ดหรือห้าก็ได้นะ ครั้งนี้ สวย ดูดมา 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 เออ โอ้โห นึกว่าจะแน่ดาร์กเลน แตกไป หรือจะสู้พ่อหนุ่ม เฮ้ย มันยอมสู้ว่ะ นี่ดูอีกทีจะเป็นไง ไอ้สัตว์ มามึงเก่งเลย มึงเก่งเลย โอ้โห นึกว่าจะแน่ดาร์กเลน ไอ้สัตว์ เจอกูไปมึงก็ร้องไอ้สัตว์ เจอกันคลิปต่อไปครับผม